นก อุษณีย์สุดทนแจ้งความจับคนปล่อยแชทคาดฝีมืออดีตคนสนิท เป็นอีกประเด็นที่ร้อนแรงในวงการบันเทิงเมื่อนักแสดงสาวนก อุษณีย์ถูกเข้าใจผิดว่าเจ้าตัวนั้นกำลังถูกทำของใส่ ซึ่งเธอก็ได้ออกมาเคลียร์ประเด็นนี้แล้วล่ะค่ะว่าไม่ใช่ความจริง แต่ต่อมาก็ถูกผู้ไม่หวังดีนำแชทของนกนั้นส่งต่อ ที่เจ้าตัวนั้นถึงกับตกใจกลางรายการว่าพิธีกรมีได้อย่างไร เพราะเป็นแชทที่อยู่ในโทรศัพท์ส่วนตัว จนกลายเป็นประเด็นใหญ่โต ล่าสุดสาวนกก็ได้เคลื่อนไหวอีกครั้งในอินสตาแกรมส่วนตัวโดยโพสต์ภาพเอกสารที่ไปแจ้งความไว้แล้วพร้อมเผยว่า กลางรายการสดรายการหนึ่งเมื่อวานนี้ ทางรายการได้นำภาพแชทไลน์มาเผยแพร่ในรายการ นกตกใจมากเพราะแชทไลน์นั้นคือไลน์ส่วนตัวในมือถือนก ผู้ดำเนินรายการพูดในรายการว่ายังมีมากกว่าที่นำเสนออีกด้วย ช่วงที่ดำเนินรายการสดตอนนั้นในหัวมีแต่คำว่าทำไม ผู้ดำเนินรายการถึงมีสิ่งที่อยู่ในมือถือส่วนตัวของเรา ใครเป็นคนเอาแชทไลน์นี้ออกมาจากมือถือส่วนตัวของเรา เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ยังไง ฝีมือใคร เมื่อจบรายการจึงทบทวน พบว่ามือถืออยู่กับนกตลอดเวลา และมีรหัสล็อก มีเพียงวันเดียวที่นกทำธุระในสถานที่ราชการที่ไม่อนุญาตให้นำมือถือเข้าไป จึงฝากไว้กับอดีตคนสนิท2คน ซึ่งหนึ่งในนั้นรู้รหัสปลดล็อกมือถือนก เบื้องต้นคาดว่าอาจจะมีแอปปลดล็อกมือถือนกไปแคปข้อความที่นกสื่อสารกับบุคคลอื่นๆหลายคนไปเพื่อเหตุผลบางอย่าง โดยไม่ได้รับอนุญาตจากนก ตอนนี้สิ่งเหล่านั้นถูกนำไปโยงกันจนเละเทะ สวนทางกับความจริงพาดพิงคนอื่นหลายคนจนเขาเสียหายกันหมด นกชี้แจงแล้วก็ยังไม่หยุดไม่จบ นกตัดสินใจแจ้งความขอพึ่งกฎหมายให้สืบว่าทั้งหมดนี้คือฝีมือใคร ใครต้องมีส่วนรับผิดชอบในเรื่องผิดกฎหมายครั้งนี้บ้าง และผู้เสียหายที่ถูกพาดพิงบางส่วนได้มอบหมายให้ทนายดำเนินคดีแล้ว ผู้เสียหายคนอื่นๆที่เหลือจะตามมาแจ้งความเร็วๆนี้ค่ะ นกอดทนมากมาพักใหญ่แล้ว ปรามแล้วห้ามแล้ว จนมาถึงจุดที่คนอื่นเสียหายจากเรื่องนี้มากมาย ถึงเวลาที่นกต้องแสดงความรับผิดชอบโดยการพึ่งกฎหมาย วอนสังคมหากจะวิพากษ์วิจารณ์ก็ขอให้อยู่บนพื้นฐานของการเคารพสิทธิส่วนบุคคลผู้อื่นด้วยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ